สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai ครับ วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังก็เป็นบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิ ผมไม่ได้มาสนามบินสุวรรณภูมิเป็นเวลาหลายปีแล้วครับ เพราะว่าไปใช้บริการที่สนามบินดอนเมืองเป็นหลัก แต่เมื่อคราวบินมาสนามบินสุวรรณภูมิ ก็พบกับความหดหู่ใจพอสมควร เพราะว่า บรรยากาศของสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งเคยคึกคักมีผู้คนมากมาย แต่มาเดี๋ยวนี้ เหตุการณ์ต่างเหล่านั้นมันไม่ได้ปรากฏในสายตาเลยครับ ผมยืนอยู่ที่อาคารผู้โดยสารขาออกตรงนี้ ก็พบว่ามีผู้โดยสารเป็นจำนวนน้อยมากครับ เพราะว่ามีเฉพาะ ผู้โดยสารชาวไทยซึ่งเดินทางภายในประเทศเท่านั้น ดังนั้นในตอนนี้ผมเชื่อว่า บรรยากาศของ การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจก็คงจะกลับมาเรื่อยๆ แต่เมื่อเจ้าโควิด สิบเก้า กลับตรวจพบขึ้นในประเทศไทยอีกหนึ่งรายเนี่ย ผมไม่ทราบว่าจำนวนนักท่องเที่ยวชาวไทยที่จะเดินทางไปกับเครื่องบินเนี่ยมันจะลดลงไปอีกหรือเปล่า แต่บรรยากาศวันนี้เป็นบรรยากาศแห่ง นิมิตหมายอันดีผมเชื่ออย่างนั้นนะบรรยากาศมีนักท่องเที่ยวชาวไทยเดินทางโดยสายการบินต่างๆที่มาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยก็คึกคักพอสมควร เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปทัวร์สนามบินสุวรรณภูมิในช่วงที่กำลังที่จะมีการฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางโดยใช้เครื่องบินครับ เราไปเลยครับ ช่วงนี้อาคาร ผู้โดยสารขาออกที่จะ เดินทางโดยโดยสารเครื่องบินนะครับ ก็จะใช้ประตูสอง เพียงประตูเดียว ประตูอื่นก็จะปิดนะครับ ใช้ประตูสองเนี่ยครับ เป็นทางเข้าเพียงประตูเดียวเท่านั้น นี่เป็นบรรยากาศของธนาคารที่รับแลกเปลี่ยนเงินตรา ต่างประเทศก็ปิดทำการนะครับ เพราะไม่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมา เราเดินมาเรื่อยๆที่ เช็คอินของ การบินไทยครับ ก็ปิดเช่นเดียวกันนะครับ เพราะไม่มีผู้โดยสารที่จะเดินทางไปต่างประเทศ เดี๋ยวเราลองไปดู โซนอื่นๆครับ ก็มีผู้โดยสารพอสมควรวันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีครับ ท่านผู้ชมครับ ผมได้พาท่าน เยี่ยมชมสนามบินสุวรรณภูมิ ในวันนี้แล้วเนี่ยก็จะทำให้เห็นว่า บรรยากาศเริ่มคึกคักขึ้นมาบ้างนะครับ ในส่วนของการบินภายในประเทศ ซึ่ง ตรงนี้ รัฐบาลก็จำเป็นที่จะต้อง ปรับแนวความคิดใหม่ครับ ในเรื่องของการพึ่งพาการท่องเที่ยวจากต่างประเทศเป็นหลัก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ดังนั้นต่อไป New Normal ของเราก็คือเราต้องเที่ยวในประเทศของเราเอง เงินทองก็ได้หมุนเวียนกันในประเทศของเราเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาอาศัยชาวต่างชาติ เหมือนในปัจจุบันเนี่ยครับ สนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินแห่งความภาคภูมิใจของเรา เหมือนสนามบินร้างครับ ดังนั้นพวกเราทุกคนจะต้องออกมาเที่ยวกันนะครับ มาเที่ยวกันภายในประเทศของเรา เพื่อสร้างรายได้ให้กับพี่ๆน้องๆของเราในทุกภาคส่วน ไทยช่วยไทย ถ้าเราไม่ช่วยกันในวันนี้ แล้วใครจะช่วยเราครับ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ สวัสดีครับ